สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็เรารวมกันมาช่วยเหลือน้องวัวนะคะ อยู่ที่บ้าน บ้านอะไรแม่ บ้านอะไรบ้านนี้
บ้านทุ่งรวงทอง
บ้านทุ่งรวงทองตำบลอะไรคะ
ตำบลโพ
ตำบลโพ
อำเภอโนนคูน
อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษเรามากับคุณแม่ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
โนนคูนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องรีวิว
สวัสดีครับ
พ่อนอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่ครีม
ขอบคุณครับ
นะคะคนที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องวัวติดต่อน้องรีวิวนะคะ ส่วนมีปัญหาสุขภาพเรื่องควายติดต่อกระเทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องวัวกันค่ะ ว่าน้องวัวอาการหนักมากนะคะ ป่วยมาได้9 วันแล้วนะคะ ไม่ยอมลุกนะคะผิวพรรณสวยมากนะคะ
ก่อนนั้น9 วัน แต่ว่านอนนี่9 วันคุณว่า
ป่วยก่อนหน้า 9 วัน แล้วก็นอนนี่
ใช่
9 วันนะคะ เราอยากฝากให้ท่านดูแลสุขภาพน้องวัวด้วยและตัวของท่านด้วยนะคะ
ตัวใหญ่
ชีวิตมีค่านักถ้าท่านรู้จักคลอโรฟิล BNN ไดเรกคลอโรฟิลขวดเล็กแต่คุณค่ายิ่งใหญ่ ฝาสีทองฉลากสีขาวตรา BNN ไดเรกทีมงานของเรายินดีลงพื้นที่ช่วยผู้มีปัญหาสุขภาพนะคะ ขอบคุณมากค่ะ